Liu-Cha Challenge วันนี้นะคะ พบกับคุณบูเจ้าของสาขาตลาดงามวงวานนะคะ วันนี้จะให้คุณบู challenge ก็คือทายเมนูจากอีโมจิคุณบูจะทำได้ไหม ไปดูกันเลย จับเวลา3 นาที เริ่ม
ทำไม่ได้ค่ะ
เมนูอะไรคะ
ชาไทยอะ
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ชาถูกแล้ว
ชาเขียว
อ่ะไม่
ไม่ใช่ ข้ามไหม
ข้ามค่ะ
โอเคค่ะ
ชานมไต้หวัน
อุ้ยถูกต้องต่อไปค่ะ
ข้ามได้ไหมคะ
ข้ามค่ะไปค่ะ
ชาอะไร
ชาอะไรคะเร็วเหลือ2 ทีครับ
ไปให้
ง่วงกัน ชาอะไรคะ ข้ามไหม
อีโมจิคืออะไร
ง่วง
ม่วงคืออะไรนี่ ถุงผ้าของม่วง อ่ะข้าว
ข้ามข้ามต่อไป
ชานม brown sugar ปะคะ
ถูกต้องเก่งมากต่อไปค่ะ
ค่ะ ข้ามได้ไหมคะ
ข้ามเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ชาเขียว
อันนี้คืออะไร
อะไรสตรอเบอรี่อะชาเขียว
ข้ามไหมคะ
ข้ามค่ะ
ฉันรู้
อ่ะต่อต่อต่อ
เอาอย่างเงี้ยรูปเด็กอะไม่รู้
ชาเขียวอะไร
แบล็กมี เอาไม่ได้
เฮ้ยอะไรวะ
ชาเขียว
อ๋อมีท็อปปิ้งด้วยอันเนี้ยมีท็อปปิ้งหลากสี
หลากสี
อันนี้อะไร
ดาร์ก
ไม่
ไอ้แบ็ค
ไม่ค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของอะไร
โจรอะไร โจรอะไร
หัวกะโหลกอะ
อะอะไร
ฮะ
วันพีซวันพีซ
ไม่ดู
ข้ามข้ามข้าม ต่อไป
อืม
อะไรอ่ะ
ว้าวผี
โหอะไรวะ
กลับไปอันเดิมไหมกลับไปอันเดิมไหม
ยากยากจัง
ทายนี้ใหม่อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวด้วยชาเขียว
เท้าเท้าอีกอันภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ฟู้ด
เออ
พูดอะไร
มิกฟู้ด
โจนโจนอะไร
ฮะ
กูกำลังทำท่าอะไรอยู่
เชียร์อะไรนะ
ตากผ้าต้อง
สะบัด
เออ
คล้ายๆสวัสดคล้ายๆสวัสดคล้ายๆสวัสด
อีกอันนึง
ข้ามข้ามอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้รู้
ชาเขียวนะคะเมื่อกี้ถูกแล้ว
มันไม่ได้
อันนี้คือนั่งทำอะไรนั่ง
นั่งขัดสมาธิ
แล้วลมหายใจเข้าหายใจออกช้าๆเล่นอะไร
โยคะ
อ่ะโยละแล้วอันนี้เด็กเด็กเด็ก
โยคะ
เด็ก
ลูกเลยลูกเลยเด็ก
มีตายมีเจ็บแล้วมีอะไร
มันจะได้แล้ว
ขอฝากสาขา Liu-Cha สาขาตลาดงามวงวานไว้ด้วยนะคะอยู่ใต้ทางด่วนงามวงวานเลยค่ะเปิดตั้งแต่ตี 5:30นะคะถึง6 โมงเย็นนะคะแวะเข้าไปชิมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ